กำลังจะข้ามก้าวข้ามผ่านประตูกรุงศรีอยุธยาแล้ว
เสียงกระโปรงเนี่ยเธอเหมือนปล่อยเด็กมาวิ่งสวนสนุกอะสนุกไหมล่ะแบะแบะ
แพะ แบะ แบะ
แบะ
แบะแบะแกทำไมแพะวิ่งหนีเราอะ นี่คือเราจะไปไหนอะ
แวิ่งหนีพวกเราอะมันกลัวเราเปล่า
นี่คือแบบว่า เดี๋ยวกันนะเธอเธอชื่ออะไรน้องไปไหนอะ
มานี่ก่อน
เธอน้องหนีเราอะ
น้องลูกเตอมานี่ก่อนหรือว่าเขากลัวเสียงเรา
น้องแพะ อ่ะโอเคแกทำไมแพะวิ่งหนีเราอะ อะไรนะเธอเรียก
แพะ
ตอนนี้แบบว่าเธอพวกเราไปไหน
แพะหนีปะ
ฉันบอกเลยว่าวันนี้เรามาเยี่ยมน้องแพะเพราะว่าอะไรป่ะเดี๋ยวเราจะต้องไปสอนหนังสือกับผู้ประกอบ
แพะจะกลับมาตรงนี้ละ แบะแบะ
แบะ แบะ
แบะชีวิตลำบากลำบนเนาะกว่าจะได้แต่ละคอนเทนต์เนี่ยเหนื่อยไหมเนี่ย
แบะแบะ ไปดูแพะกันเถอะ
ไม่สงสารหนูมั่งเลย เตอ
เธอทอฟฟี่มันนี่ดิ
ลูกเตอเธอต้องการอะไรอะเธออยากจะทานอะไรไหมพามาดูแพะเพราะว่าจะต้องไปคุยกับผู้ประกอบการเกี่ยวกับเรื่องแพะใช่ไหม
ถูกวันนี้เราต้องการไปดูแพะตัวเป็นๆเพราะว่าเราจะไปสอน
เพราะเราจะไปสอนหนังสือตอนนั้นน้องลูกเตอ
เออแพะเธอวันนี้เราเห็นแพะเยอะมากเลยเธอฉันไม่เคยเห็นแพะมาก่อนฮายแพะ แพะ
เธอเหมือนปล่อยเด็กมาวิ่งสวนสนุกอะสนุกไหมล่ะ
แพะ อ่ะสนุกเธอแต่ว่าวันนี้เราเห็นแล้วว่าผู้ประกอบการเขามีแพะเยอะมากไปสอนหนังสือมาแล้วแต่ฉันอยากเห็นแพะจริงๆฉันก็เลยบอกว่าเราไปดูกันดีกว่าว่าเบื้องหลังของการสอนหนังสือของพวกฉันเป็นอย่างไร
ไปค่ะ เหนื่อยมากเลยอยากมา
อย่าบ่น ฉันได้ยินนะตอนนี้เรากำลังจะข้ามก้าวข้ามผ่านประตูกรุงศรีอยุธยาแล้ว
<laughs> เสียงกระโปรงเนี่ย
เอ
ว่าไงจ๊ะ
อ จะมาจ๊ะอะไรอะจ๊ะเธอและตอนนี้เราก็อยู่ในห้องเรียนนะจ๊ะเธอจ๋า
ใช่แล้วค่ะคุณขาก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการพัฒนาผู้ประกอบการ product เกี่ยวกับพวกแพะอาป้า
เธอฉันบอกเลยว่า
ยังไงอะ
<laughs> ทำไมเสียงเธอเป็นอย่างนั้นนะ
เสียงแหบอ่ะ
<laughs> แต่ฉันจะบอกว่าโครงการนี้มีต่อเนื่องมาแล้วเป็นปีที่สองนะเธอคือเขาต้องการที่จะโปรโมทว่าแพะคือสัตว์เศรษฐกิจใช่ไหมเธอ
ค่ะ เออเขาต้องการให้แพะเป็นเศรษฐกิจของเศรษฐกิจของอยุธยาอุ้ยพูดผิดพูดถูกนะ
ถูกและที่สำคัญคือเธอการเลี้ยงแพะในอยุธยาเนี่ยคือเขาเลี้ยงมามากกว่าหนึ่งร้อยปีแล้วอะเธอ
โอ้ยาวนานมากเลย
ตั้งแต่สมัยอยุธยาแล้วปะ
ใช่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 
เออเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยคือเขาก็มีโปรเจกต์อันนี้โปรเจกต์ชื่อน่ารักมากเลยชื่อว่า From Farm to Table เธอเพื่อเพิ่มอะไรนะเธอ
เอ อ เพิ่มมูลค่าจากฟาร์มสู่ร้านอาหารคน
ต่อไปนี้แพะจะมีมูลค่ามากกว่าเราสองคน
ถามจริง
จริงเธอแล้วดู Product สิ Product เขาแบบว่า develop ออกมาน่ารักมากเลยเธอ
เลิศเนาะอันนี้เป็นแบบว่าอะไรล่ะมีมี
เป็นเป็นมีนมแพะ
มีแพะแกงแพะนมแพะอันนี้แพะเป็นอาหารน้องหมาน้องแมวอ่ะ
เออ ถูกเธอและอันนี้คือเขาบอกว่านี่คือผลิตภัณฑ์ที่บอกว่าเธอเขาแบบว่าสร้างให้ชุมชนเขาแบบว่ามีรายได้แล้วก็ที่สำคัญคือชุมชนที่เลี้ยงแพะเนี่ยก็คือแบบว่า จะพูดว่าไงดีอะเธอ คือแปรรูปได้เก่งมากที่เธอดูพิซซ่า
พิซซ่าหน้าแพะ
เธออันนี้คืออร่อยมากพูดได้เลยนะเมื่อกี้ลงไปปั๊บเธอ
เขาเออ
ไม่ถึงสองนาที ทุกคนแย่งกันกินหมดเลยเธอ
คืออย่างนี้นะและอีกอย่างหนึ่งนะใครที่เป็นสายรักสุขภาพ
เออ
ฉันรู้มาว่าแพะเนี่ยเขามีไขมันต่ำมาก
ถูก
ใครที่เล่นฟิตเนสรักสุขภาพอะไรเงี้ยต้องต้องกินไอ้พวกอะไรเกี่ยวกับเนื้อแพะอะไรพวกเนี้ยเขาบอกไขมันน้อย
จริง เพราะว่าอะไรรู้เปล่าเธอฉันจะบอกว่า
เออ
แพะกรุงศรีแพะดีมีประโยชน์จ้า
พูดตายเก๋วันนี้เราก็มาทำประโยชน์นะป้าให้ความรู้กับผู้คนเนี่ย
เธอ เพราะฉะนั้นโครงการนี้นะเธอฉันพูดได้เลยว่าเป็นโครงการที่ดีมากแล้ววันนี้ภูมิใจมากเลยเราสองคนดูเป็นคนดีมากเลยเธอวันนี้
ดูเป็นคนดีให้ความรู้กับผู้ประกอบการอุ้ยปรบมือให้เราหน่อยสิคะคุณค่ะคุณค่ะ
แล้วเจอกันนะจ๊ะเธอ
เลิศ
บา ย